ปล่อยใจไปกับเรื่องเล่าสบายๆ ผ่อนคลายก่อนนอน สู่โลกแห่งการพักผ่อน คืนนี้ ขณะที่กายใจของคุณกำลังผ่อนคลาย ผมอยากชวนคุณมาฟังเรื่องราวตัวละครหนึ่งของภาพยนตร์ F1 The Movie ที่ผมรู้สึกว่าเขาได้สะท้อนบางอย่างในจิตใจของคนเราได้อย่างน่าสนใจ นั่นคือซอนนี่ เฮย์ส อดีตนักแข่งฟอร์มูล่าวันหรือว่าแบรด พิตต์ ซอนนี่ เฮย์ส เขาเป็นนักแข่งรถที่เคยประสบอุบัติเหตุรุนแรงทำให้ต้องห่างหายจากวงการนานถึง 30 ปี ก่อนจะกลับมาอีกครั้งในฐานะนักแข่งที่มีอายุมากขึ้น เขาแบกรับความกดดัน ความคาดหวัง และบาดแผลจากอดีตไว้มาก เขาถูกมองว่าเป็นคนที่มีบุคลิกซับซ้อน แต่ก็แฝงไปด้วยความเท่ในแบบของเขาเอง เหมือนคนที่มีเรื่องราวมากมาย ซ่อนอยู่ภายใน สิ่งที่น่าสนใจในตัวของซอนนี่คือกิจกรรมเล็กๆ 2 อย่างที่เขาทำอยู่เสมอ นั่นคือการโยนลูกเทนนิสสลับมือไปมา และการพกไพ่ติดตัว ในช่วงแรก หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่ความแปลกประหลาด หรือนิสัยส่วนตัวเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว กิจกรรมเหล่านี้ได้เผยให้เห็นถึงโลกภายในของเขา และเป็นบทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับการรับมือกับชีวิต การเผชิญหน้ากับความกดดัน และการก้าวข้ามผ่านอดีตได้อย่างงดงาม ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราหลายคนอาจจะต้องเผชิญในชีวิต ลองจินตนาการภาพของซอนนี่ เฮย์ที่กำลังโยนลูกเทนนิสสลับมือซ้าย ขวาอย่างช้าๆ เป็นจังหวะ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แม้ในเวลาที่เขากำลังเผชิญความเครียดมหาศาลในโลกของ F1 ที่เต็มไปด้วยความเร็ว ความอันตราย และความไม่แน่นอน เขาเลือกที่จะสร้างจังหวะของตัวเองขึ้นมา พฤติกรรมที่ดูเรียบง่ายนี้ จริงๆแล้วมันคือการจัดการกับความกังวลภายในของเขา ในทางจิตวิทยา การโยนลูกเทนนิสต้องใช้สมาธิและการประสานงานระหว่างมือกับตาอย่างมาก มันบังคับให้สมองของเราจดจ่ออยู่กับความเคลื่อนไหวในปัจจุบัน ทำให้ความคิดที่ว้าวุ่น ที่คอยรบกวนจิตใจ ค่อยๆเงียบสงบลง เหมือนกับการทำสมาธิแบบเคลื่อนไหว การที่สมองของเราได้โฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในปัจจุบันขณะ ช่วยให้จิตใจของเราไม่วอกแวกไปกับความกังวลในอดีต คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาที่เรากังวลมากๆ มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างอัดอยู่ภายใน การเคลื่อนไหวร่างกายเล็กๆน้อยๆ อย่างการโยนลูกเทนนิส การขยับตัวไปมา แม้แต่การเดินไปเดินมา มันช่วยปลดปล่อยพลังงานส่วนเกิน และช่วยลดความเครียดได้จริงๆ เป็นการระบายออกในรูปแบบที่สร้างสรรค์และควบคุมได้ ในชีวิตของเรามีหลายอย่างที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เราไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด แต่การที่ซอนนี่สามารถควบคุมวิถีโคจรของลูกเทนนิสได้อย่างดี มันมอบความรู้สึกเล็กๆ ความสามารถในการคาดการณ์ได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ทำให้เขารู้สึกมั่นคงภายใน กิจกรรมนี้ไม่ใช่การระบายความเครียดในทันที แต่มันคือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องในการรักษาสมดุลภายใน ท่ามกลางความวุ่นวายภายนอก มันสอนให้เรารู้ว่าการมีสติอยู่กับปัจจุบัน และการควบคุมสิ่งเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าเราได้ คือจุดเริ่มต้นของการควบคุมชีวิตของเราทั้งหมด เป็นการฝึกจิตใจให้เข้มแข็งในสิ่งที่เราทำได้ และยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจของซอนนี่ คือการพกไพ่ติดตัว และวางไว้ข้างเตียงนอนของเขา ไพ่เหล่านี้ไม่ใช่แค่ของประกอบฉาก แต่มันมีความหมายลึกซึ้งที่เชื่อมโยงเขากับอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพ่อของเขาที่เป็นนักพนัน และมีประวัติของการติดพนันของตัวเขาเองด้วย ไพ่จึงเป็นสัญลักษณ์ของบาดแผลและความรู้สึกผิดในใจของเขา ในโลก F1 ที่อันตราย ชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย มีความเสี่ยงรอบด้าน นักแข่งหลายคนมักยึดติดกับโชคลาง เพื่อให้รู้สึกถึงความปลอดภัยทางจิตใจ ไพ่ของซอนนี่ก็ทำหน้าที่คล้ายเครื่องรางส่วนตัว ที่มอบความรู้สึกมั่นใจ เมื่อเผชิญหน้ากับอันตรายที่ต่อเนื่อง มันเป็นพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่เขาควบคุมได้ ในสภาพแวดล้อมที่ใหญ่และเกินคาดเดา เป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญสำหรับเขา แต่สิ่งที่ลึกซึ้งที่สุดเกี่ยวกับกิจกรรมไพ่นี้ คือการที่ซอนนี่ไม่เคยดูหน้าไพ่เลย จนกระทั่งภาพยนตร์ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุด หลังจากที่เขาได้รับชัยชนะครั้งสำคัญ ชัยชนะที่เกิดจากความพยายามของทักษะ และการตัดสินใจของเขาเอง ไม่ใช่จากโชคลาง การที่เขาได้เปิดเผยไพ่ในช่วงเวลาที่เขาบรรลุชัยชนะด้วยตัวเอง มันบ่งบอกว่าเขาได้หลุดพ้นจากพันธนาการของโชคลาง และตระหนักรู้ว่าเขาต่างหากที่เป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่โชคชะตาภายนอก นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับอำนาจในการกระทำ เขาได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง และก้าวข้ามผ่านอดีตที่เคยพันธนาการเขาไว้ และการที่ผู้กำกับเลือกที่จะไม่เปิดเผยไพ่ให้เราเห็น ยิ่งตอกย้ำว่าสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ว่าไพ่นั้นคืออะไร แต่มันอยู่ที่การเดินทางภายในของซอนนี่ การที่เขาเผชิญหน้ากับอดีต เรียนรู้จากมัน และเลือกที่จะกำหนดอนาคตของตัวเอง ด้วยความมุ่งมั่นและจิตใจที่เข้มแข็ง ไพ่ที่ไม่ได้เปิดเผยจึงเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตที่ไม่รู้จัก ที่เราทุกคนมีอำนาจที่จะกำหนดมันเองได้ แทนที่จะปล่อยให้โชคชะตาเป็นผู้กำหนดอยู่ฝ่ายเดียว การยอมรับในหลักของอนิจจังว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ และสร้างทางเดินของเราเองได้เสมอ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของซันนี่เฮย์สและความเข้าใจในความแปรเปลี่ยน อาจทำให้เราเห็นว่าการจัดการกับความเครียด ความกังวล หรือแม้กระทั่งบาดแผลในอดีต เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยการฝึกฝน การค้นพบกิจกรรมเล็กๆ ที่ช่วยเยียวยาใจของเราเอง กิจกรรมที่ทำแล้วรู้สึกดี รู้สึกสงบ บางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นนักแข่ง F1 แต่คุณกำลังเผชิญกับความกดดันในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ถาโถม ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือเรื่องส่วนตัวที่อยากจัดการ คุณเองก็อาจมีลูกเทนนิสในใจ ที่รอให้คุณค้นพบวิธีโยนมันอย่างมีสติ เมื่อปลดปล่อยความกังวลหรือไพ่ชีวิต ที่รอให้คุณเรียนที่จะเปิดเผยมัน ในเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้คุณได้ควบคุมเส้นทางของชีวิตตัวคุณเอง และยอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ และสิ่งที่ต้องปล่อยวาง คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับ ผมอยากชวนคุณให้ลองใช้เวลาสั้นๆ ทบทวนในใจว่ามีกิจกรรมเล็กๆอะไรบ้าง ที่เมื่อคุณทำแล้ว คุณรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกมีสมาธิ หรือรู้สึกว่าได้ปลดปล่อยความกังวลออกไป ลองนึกดูช้าๆนะครับ ว่ามีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเอง และสงบสุขบ้าง อาจจะเป็นการวาดรูปเล่น สบายๆ ไม่ต้องสวยงาม ไม่ต้องให้เหมือน แค่ให้มือได้เคลื่อนไหว ปล่อยให้ความคิดสร้างสรรค์ได้ทำงาน อาจจะเป็นการเขียนบันทึกความรู้สึกในแต่ละวัน เพื่อให้ความคิดได้ไหลออกมา ปลดปล่อยเรื่องราวที่ค้างคาใจ หรืออาจจะเป็นการดูแลต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ สังเกตการเติบโตของมันอย่างสงบ สัมผัสถึงชีวิตเล็กๆรอบตัว หรืออาจจะเป็นการได้ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน การฟังธรรมะที่คุณชื่นชอบ หรือแม้แต่การหายใจเข้าออกอย่างมีสติ สัก 5-10 ครั้งก่อนคุณจะนอนหลับ กิจกรรมเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องใช้ทักษะมากมาย แค่เป็นสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกดี รู้สึกว่าได้อยู่กับตัวเอง ได้ชาร์จพลังใจ มันคือสกิลฮีลใจ หรือกิจกรรมเล็กๆ ในแบบฉบับของคุณเอง ที่จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้ที่จะควบคุม สิ่งที่พอควบคุมได้ และปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ดังหลักอนิจจังที่สอนให้เรายอมรับความไม่แน่นอนชีวิต แล้วคุณจะพบว่าความสุข ความสงบ อยู่ใกล้แค่เอื้อม คุณผู้ฟังครับ ในค่ำคืนนี้ ขอให้คุณพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ หลับไหลไปพร้อมกับความรู้สึกปลอดภัย ความสงบในใจ ความเข้าใจในตัวเอง ว่าคุณมีพลังในการกำหนดชีวิตของคุณเอง พรุ่งนี้เช้า ขอให้คุณตื่นมาด้วยความสดชื่น พร้อมกับความเข้าใจในชีวิตและพลังบวก ที่จะสร้างสรรค์วันใหม่ของคุณให้งดงาม นำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ค้นพบกิจกรรมเล็กๆ ที่เป็นสกิลฮีลใจของคุณ หลับฝันดีนะครับคุณผู้ฟัง